ความสามารถเยอะนะครับ แล้วจะเริ่มต้นยังไงดีงงมากเพราะว่าเครื่องมือมีเยอะมาก เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ เราลอง list หัวข้อความสามารถของเราออกมานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลือกทำนะครับสิ่งที่เราชอบมากที่สุด หนึ่ง ความสามารถต่อมานะครับก็ให้เราดูว่าความสามารถที่เรามีนี้นะครับ เราสามารถไปช่วยเหลือคนกลุ่มไหนได้บ้าง ต่อมาก็คือเราจะหาเงินนะครับจากกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกมาเนี่ยนะครับหรือว่าความสามารถที่เรามีเนี่ยนะครับหาเงินยังไงตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเราดังแต่เราแต่ว่าเราหาเงินไม่ได้เนี่ยต่อไปเราก็จะขี้เกียจทำลำดับต่อมาครับให้เราไปดูนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับที่เรามีความสามารถอยู่เนี่ยนะครับเขาต้องการให้เราไปช่วยเหลืออะไรได้บ้าง list หัวข้อออกมาครับว่าปัญหาเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเอาหัวข้อปัญหาเหล่านั้นนะครับ เอามาทำคลิปเพื่อบอกคนดูว่าเราเนี่ยเป็นเลิศในด้านนั้น เรามาเพื่อช่วยเหลือคุณนะ ซึ่งในแนวทางการช่วยเหลือคนเนี่ยนะครับ คนจะเข้ามาติดตามเราเพราะว่าเราเนี่ยนะครับเป็นเอกเป็นเลิศในด้านนั้นนะครับ step ถัดไปก็คือเราก็จะขายของที่เรามีนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับเทคนิคหรือว่าเครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยค่อยๆเรียนรู้ไปได้ครับ แต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยให้โฟกัสในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ที่ดึงดูดกลุ่มเป้าหมายมาจะดีมากกว่านะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้ครับ